กระบองบอม 2,000 บาท กระบอง9 บาท คันรถจะแปด
บักหอยนี่ขายยังไงครับ
หอย 100จ้ะ
บ่ บักหอยหยังอันนี้ครับ
หอยเดือจ้ะ
หอยเดือ
ใส่ถุงให้ก่อน หอยเดือบ่แพงแม่ มี 50 มี 100 มี 160
จันพรขายยังไงครับน่ะ
420 จ้ะ
เป็นขายเป็นโตบ่
แม่นจ้ะ
<laughs> เออ
50 บาทค่ะ
ตัวผู้อย่างดีตัวนี้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เตะกระตาเขามา
เห็ดกระด้างถุงละ 20 บาท แม่ 20 บาท ขอหาถุงก่อนเด้อ
อะ ตัวนี้ถุงจักบาทเลยนี่เนาะ เขียดน้อยนี่ ถุงละ 50 บาทนะคือ
ตัวน้อยนะ ตัวน้อยหี 20 ตัวใหญ่หี 40
เห็ดบด 20 บาทบ่ถุงอะ โอ้ ตัวนั้น 20 ตัวนั้น 50
ตัวนั้นแพง
เอาตัวใด
เอาตัวนั้นมาให้ข่อยดูหน่อย ตัวผู้
โอ้ ตัวหอยอัน
ค่ะแม่ใหญ่
หอยเขาไงเด้นี่ ดำเกลือขี้ดินมาเลยนี่
ตัวนั้นปลา
น่าสนใจเนาะ จันพรก็มี ตัวนั้นหนู
โอ้ย ทองขาว
เอาสองตัว 150 สิอ้าย แม่น้อมเราบ่ฮู้ราคา หอยถุงจักบาท
สองตัวไรในกว่า
50
150
150 ก็บ่เอาเลยเนาะ
ตัวละ 80 บาท
อยู่หั่น อยู่หั่นตัวละ
สองตัวนี้ให้ 150 ยายน้องบ่ได้บอก
แต่ว่าเขาเจ้า
เพิ่นหนูหยังเนี่ย
หอยง่าย 50 บาทกับ 20 บาท
ก็เอาละร้อย
กบบ่แม่
มันเป็นหนูทองขาว
โอ้
หอยนี่ 160 จ้ะ
มันเป็นหนูทองขาวเด้อเนาะ
แม่นน่ะ ขอบคุณค่ะแม่
หอยเนี่ยครับ ขายยังไงนี่
หอย 50 บาทจ้ะ หอยขัว
อ๋อ หอยขัว 50 บาท ห่วย ใครก็ไปขัวอยู่ตัว
หมูตัวละ 80 ค่ะ
ตัวละ 80 แต่ว่าอยู่หั่นขัวแล้ว 130
ได้ 170 ร้อยเดียวจ้ะ บาง170จ้ะ 90 บาทจ้ะ ไอ้ถุงนึงไก่มา
ไปเบิ่งบางกัน ตัวละ70ไปเบิ่งบางกัน แซ่บเด้บางนี่เบิ่งๆสิเบิ่งบางไปลาบก่อนนี่ <laughs> ก็อยากได้อยู่ <laughs> บางตัวจักบาทบ่ครับ
170
170บ่แม่น70 <laughs> ฟังผิด
จุนฮูนนี่เท่าไหร่นี่ บักจุนฮูนนี่
นู่นนี่ 400
ตัวผู้อย่างดีเด้อพ่อใหญ่
เออคือเนาะ
อืม
แดงกว่านี้
ฮะอ๋อจ้ะว่าอยู่
ตัวใหญ่ดีเนาะ
ใหญ่
บ่เป็นข่าว
เบิ่งจุนฮูนเลย
อิหยังโคตรๆ
อันนั้นจุนฮูน
<laughs> จันพรบ่ใหญ่
จุนฮูน
อืม
หัวกับแกง
แม่นแล้ว เออ
อืม
อาจารย์พร
จุนฮูน
<laughs>
อันไหนแท้แม่นบักนี่
หอยเดือมีตัวนี้160จ้ะตัวนี้101ตัวนี้50 บาทจ้ะ จ้าขายแล้วเด้อจ้านี่ขายให้แล้ว
ตัวนี้ตัวแม่นหุ้ยบ่นี่
ตัวไหนพ่อใหญ่ มัน
บ่น่า
บ่แม่นแม่นคนละแนวอยู่
บักนี่หุ้ย
เข้าจะมีได้20 บาท
อ๋อเท่ากับมี20 บาท
อีกบักหุ้ยน่ะนี่แต่ใบจะพ่อนหุ้ยเลยนี่
ของป่าของดงอาหารบ้านเฮา
แบบหมู่เฮาน่ะ
คันบ่มาตลาดนี่บ่มีเด้ครับ ผมก็อยากได้อยู่จันพรได้ยินครับได้ยินว่า70บ่แม่น170ว่าสิเอาไปลาบคักๆมาเป็นนั่งแบบให้แน่นี่